สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทที่นี่นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ พิกัดร้านของเรานะคะ จะอยู่ที่เลียบวารีระหว่าง สามสิบ กับ สามสิบสอง นะคะ ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอก สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า วันนี้น้องนัทจะพามาพบกับน้องคนนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า บี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กระจังหน้าของน้องนะคะ จะเป็น สอง ชั้นสีดำแบบนี้เลย อ่า น้องคนนี้นะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าจะสามารถไปเสริมเพิ่มได้เลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะของน้องนะคะ เราจะให้ไปเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ไม่สามารถทอดไข่ได้นะคะ ลูกค้า <laughs> สีขาว standard จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนแน่นอน ไม่มีการชนหนักจมน้ำหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันได้ อ่า เดี๋ยวน้องนัทจะพาไปดูข้างในตัวรถกันเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ด้านในจะเป็นสีดำล้วน พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ manual หก speed ไปเลยนะคะ จะมี แอร์แบ็ก สองจุด อ่า สวยไหมคะ นี่นะคะที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นนะคะ เม็ดอาร์ตสำคัญมากเลยนะคะ อึ๊บ อึ๊บ เม็ดอาร์ตเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค อึ๊บ ปิดไปก่อน ต่อน้องคนนี้นะคะจะมาพร้อมกับ cargo box นะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า เมตรนะคะ จุอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลิตรไปเลยนะคะ อ่า อึ๊บ ชิบ อ่า นี่ค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นสีขาวแบบนี้เลย สวย แล้วก็มีบันไดนะคะ ขึ้นง่ายมากเลยนะคะ นี่ความสูงของเรานะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวต่อไปน้องนัทจะพาไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ชิบ นี่ค่ะ อึ๊บ อืม เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ อ่า เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลยนะคะ ก่อนออกรถทุกคันนะคะ จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ มี โอเคค่ะ คานเดิมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับราคาคันนี้นะคะ น้องคนนี้นะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เรายังไม่ขายค่ะ จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สี่พัน นิดๆค่ะลูกค้า น้องนัทก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามน้องนัทด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวรถคันใหม่ๆให้ดู วันนี้ขอบคุณค่ะ